เพลงนี้ดีครับนักร้องหล่อ เจ้าของเพลงเท่สุดๆเลยนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับก็ฝากด้วยนะครับดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้าข้างบนด้วยข้างบนใครฟังแล้วบ้างฮะ ฟังเมื่อกี้ใช่ไหม ฟังยัง ส่วนมากฟังเมื่อกี้ทั้งนั้นเลยนะครับ นะฮะขอบคุณด้วยนะครับเมื่อกี้ขึ้นไปเข้าห้องน้ำข้างบนมา เจอน้องชายครับ น้องชายอยู่ภูฐานแต่รูปมันยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย มันอยู่ภูฐานแต่หน้ามันตามมาหลอกหลอนถึงนี่เลยนะครับนะอะไรนะฮะ แหมชงชงซะเข้มเลย แหมถ้าเป็นกาแฟก็คงตื่นเลยเลยเนี่ยชงขนาดนี้แหมนะครับเมื่อกี้ก็จบไปนะฮะด้วยมือของเธอนะครับผมฝากไปด้วยแล้วกันนะครับ อะไรนะ อ๋อหนูไม่สบายกินยาหรือยังคะ กินแล้วแต่วันนี้ยังไม่หาย เออเหตุผลใช้ได้แล้วเรานะอ่ะ เพลงสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้ดื่มน้ำบ่อยหน่อยนะครับนะไม่ค่อยได้ร้องเพลงไม่มีงานเขาไม่จ้างไง เนาะ อะไรนะครับ ฮะ เออเออตามนั้นแหละ อืมนะครับก็อ่ะอีกหนึ่งเพลงแล้วกันนะครับผมในเมื่อนานๆเราเจอกันทีนะครับนานๆเราเจอกันทีหนึ่งนะฮะก็ อยากจะบอกทุกคนว่า ให้ฉันดูแลเธอครับ